สวัสดีค่ะชชยา วัฒนานนทนาถนะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกข่าวดีนะคะ สาวๆที่อยู่ภาคตะวันออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีนะคะอาอำเภอศรีราชานะคะ บางแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลูกค้าที่อยู่เขตโซนนี้นะคะ ถ้าสนใจในเรื่องของการดูแลผิวหน้า รักษาผิวหน้านะคะ ทุกอาการไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสิวนะคะ หน้าคล้ำหรือว่ากระฝ้าเนี่ยทางแบรนด์ของเราเนี่ยค่ะ จะมีตัวแทนแสนสวยเนี่ยค่ะ สามารถที่จะนัดรับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้ แล้วก็นัดตรวจสภาพหน้าเบื้องต้น แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็จะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้รักษาตรงจุดนะคะ เดี๋ยวกี้จะแนะนำตัวแทนของเรานะคะ ให้มารู้จักกันนะคะ ว่าชื่อคุณอะไรสามารถติดต่อได้ยังไงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ กี้อยู่กับตัวแทนภาคตะวันออกนะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวแทนภาคตะวันออกเนี่ยค่ะ แนะนำตัวนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยประภาสรอินทรพานิชนะคะ ก็เอ่อเป็นตัวแทน Charisny ของภาคตะวันออกนะคะ
เย่
ก็ใช้ Charisny เอ่อเป็นตัวแทนของ Charisny มาหนึ่งปีแล้วอะค่ะแล้วก็เอ่อตอนนี้อยู่ที่บางแสนนะคะสำหรับเอ่อสาวๆท่านไหนที่เอ่ออยากเจอหรือว่านัดส่งสินค้าอยากเอ่อนัดรับสินค้าเอ่อเราก็จะมีเอ่อบริการส่งได้เอ่อนัดส่งนัดรับกันได้แถวแถวเอ่อบางแสนก็ได้ตัวเมืองชลบุรีหรือว่าแถวอมตะนครโซนประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่เอ่อ
ค่ะ อยากได้ความมั่นใจ
ใช
อยากทราบว่าแบรนด์นี้ค่ะ
่
ชัดเจนยังไงนะคะ ที่จะดูแลลูกค้า เพราะว่าบางทีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย การซื้อเองนะคะ ไม่ได้การันตีว่าผิวหน้าจะหายใช่ไหมคะคุณหน่อย
ใช่ค่ะ
คือบางทีเราเนี่ยต้องมีการตรวจสภาพว่าเราเนี่ยผิวหน้าแบบนี้นะคะมีผิวแห้งผิวมันนะคะ มีการแพ้เครื่องสำอางมานะคะ เป็นกระฝ้า เป็นรอยหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีผลิตภัณฑ์เนี่ยมันอาจจะเขียนว่า whitening รักษาในเรื่องของความขาวใส แต่ว่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้ดูแลผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับผิวหน้าของเรานะคะ เวลาเราเลือกซื้อเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยหายจากอาการที่เป็นได้นะคะ ยังไงก็สามารถที่จะพบเจอนัดเจอคุณหน่อยได้ในการสแกนเบื้องเบื้องต้นของผิวหน้าว่าผิวหน้าเราเนี่ยมีอาการแบบไหน เพราะว่าธรรมชาติของคนผิวเอเชียเนาะคุณหน่อย คือสีผิวหน้ากับสีผิวตัวเนี่ยต้องเหมือนกันอย่างคุณหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นตัวขาวเหลืองนะคะ สีผิวหน้ากับคอเขาจะ balance กัน อันนี้คือเขาจะเรียกว่าผิวหน้าสุขภาพดี อย่างกี้เนี่ยจะเป็นคนที่ผิวสองสีนะคะ คือไม่ได้ขาวมาก แต่ว่ามันจะมีความเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลในนั้น แล้วก็สีผิวหน้ากับสีผิวตัวเนี่ยมันจะสี balance กันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้การเลือกครีมไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลือกครีมที่ขาวอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าพวกครีมหน้าขาวใสเนี่ยมันจะผลัดเซลล์ผิวที่รุนแรงและสุดท้ายเราก็จะพบเจอปัญหาเรื่องผิวเนาะคุณหน่อย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็คุณหน่อยจะเป็นตัวแทนที่ผิวสวยมากนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากอยากเห็นว่า สาวๆ Charisny ผิวดีขนาดไหนนะคะ สามารถ add ไลน์ได้โทรคุยได้คุณหน่อยใช้ไลน์อะไรคะ
เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็จะเป็น Charisny ศูนย์หนึ่ง ค่ะอ่าหรือว่าเบอร์โทรก็จะเป็น
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด นะคะ สี่ศูนย์แปด แปดสี่แปดแปด ค่ะ
ค่ะ Charisny นะคะ สะกดนะคะ C H A R I S N Y นะคะศูนย์
เอ่อ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ เอ่อสี่ศูนย์แปด
ค่ะ
แปดสี่แปดแปด ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวฝากตัวแทนคนนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเธอดูแล service ลูกค้าดีมากนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากดูแลผิวหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ